วงในฟันธงหม้ายสาวลูกสองเดทดาราหนุ่มจริง เปิดตัวคู่รักใหม่ป้ายแดง เป็นประเด็นข่าวลือมาพักใหญ่สำหรับความสัมพันธ์ของคุณแม่ลูกสองวัย ยี่สิบห้า ปีอย่าง KylieJenner กับทิโมธีนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ถูกเมาส์ซุบซิบซุ่มเดทกันอยู่ แถมยังเห็นรถของฝ่ายหญิงจอดอยู่บริเวณทางเข้าบ้านของฝ่ายชายอีกด้วยล่าสุด สื่อหลายสำนักข่าวออกมาเสนอข่าวคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการว่า ทั้งคู่คบหาดูใจกันจริง โดยรู้จักกันผ่านพี่สาวของไคลี่ แหล่งข่าวบอกว่าไคลี่ไม่ต้องการเปิดเผยความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อสาธารณะ เนื่องจากเป็นการคบหาแบบไม่เคร่งเครียด